สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานความเคลื่อนไหวจากผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันการศึกษาสงครามหรือว่า ไอ เอส ดับเบิลยู ออกมาระบุนะครับว่าการโจมตีหลายครั้งของกองกำลังรัสเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อยูเครนนั้นดูเหมือนจะเป็นการลงมือครั้งสุดยอดของรัสเซียหลังมีการทดลองกับโดรนและขีปนาวุธหลายรูปแบบมานานหลายเดือนรวมถึงความพยายามที่จะทดสอบระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนด้วยโดยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมากองกำลังของรัสเซียได้ทำการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนในขนาดที่แตกต่างกันโดยการใช้ผสมผสานระหว่างโดรนขีปนาวุธร่อนและขีปนาวุธนำวิถีทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันการศึกษาสงครามได้ประเมินเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่ากองกำลังรัสเซียมีแนวโน้มที่จะกระจายการใช้ขีปนาวุธระเบิดรวมถึงโดรนโดยการใช้การโจมตีหลายครั้งเพื่อค้นหาจุดอ่อนของระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนและเพิ่มประสิทธิภาพแพ็กเกจการโจมตีของรัสเซียรัสเซียนั้นจงใจสะสมขีปนาวุธหลากหลายชนิดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและต้นฤดูหนาวเพื่อสร้างชุดการโจมตีที่ทรงพลังยิ่งขึ้นและใช้บทเรียนที่เรียนรู้จากภารกิจลาดตระเวนและสอดแนมต่างๆเช่นการใช้โดรนจู่โจมเพื่อหลีกเลี่ยงผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนและการใช้ขีปนาวุธเพื่อกำหนดความเสียหายสูงสุดไปยังเป้าหมายที่ได้มีการกำหนดเอาไว้ก่อนหน้านี้ทางด้านผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันการศึกษาสงครามยังระบุอีกว่าอัตราผลิตขีปนาวุธและโดรนของรัสเซียในปัจจุบันมีแนวโน้มที่จะไม่เอื้อให้รัสเซียทำการโจมตีด้วยขีปนาวุธขนาดใหญ่แต่มีแนวโน้มที่จะทำให้ประสิทธิภาพหากเป็นการโจมตีด้วยโดรนที่สม่ำเสมอมากขึ้นความพยายามของรัสเซียในการระดมฐานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศรวมถึงการโจมตีครั้งใหญ่อาจประสบความสำเร็จมากกว่าที่ตะวันตกนั้นประเมินเอาไว้ก่อนหน้านี้เนื่องจากความสามารถของรัสเซียในการจัดหาอุปกรณ์ทางทหารจากพันธมิตรและการกระจายทรัพยากรของรัสเซียนั้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการผลิตทางทหารนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันการศึกษาสงครามยังระบุอีกว่ากองกำลังรัสเซียมีแนวโน้มที่จะพยายามดึงและแก้ไขระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนที่มีข้อจำกัดอยู่เป็นประจำให้ออกห่างจากแนวหน้าดังนั้นการช่วยเหลือจากชาติตะวันตกยังคงมีความสำคัญต่อความสามารถของยูเครนในการป้องกันการโจมตีของรัสเซียรัสเซียนั้นยังคงดำเนินการโจมตียูเครนในวงกว้างต่อไปเพื่อลดขวัญและกำลังใจของทหารรวมถึงลดความสามารถทางทหารของยูเครนที่พยายามทำสงครามกับรัสเซียความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับผู้เชี่ยวชาญนั้นได้ออกมาชี้ให้เห็นว่าเวลานี้รัสเซียพร้อมจัดหนักใส่ยูเครนหลังจากที่มีการสั่งสมและก็การวางแผนมีการตรวจเช็คตรวจระบบนะครับเรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนเนี่ยว่าอยู่ในพื้นที่ใดบ้างหลังจากนั้นใช้การโจมตีผสมผสานทำให้ระบบป้องกันภัยนั้นไม่สามารถที่จะสกัดกั้น ขีปนาวุธของรัสเซียได้เหมือนเก่าอีกต่อไปและสิ่งนี้เองก็จะสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้กับยูเครนอย่างเช่นเมื่อการโจมตีวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแน่นอนว่าผู้เชี่ยวชาญนั้นคาดการณ์ว่าหลังจากนี้รัสเซียยังจะโจมตีระลอกใหญ่ใส่ยูเครนอีกครั้งหนึ่งครับ